สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ประจูช่อง Paw Gin Channel จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งลุงออดเพิ่นกินบอระเพ็ดพี่น้อง กินเครือกอฮ้อนะคะ เพิ่นกินประจำทุกเช้าจ้า กินเป็นยาจ้ายาอายุวัฒนะจ้าพี่น้อง
อันนี้ก็คือ บอระเพ็ดหรือว่าภาคอีสานน้ำเอิ้นเครือกอหอ นะครับ ใบมันจะออกเป็นนี่เนาะพี่น้องออกเป็นคือยังรูปหัวใจ เป็นยาอายุวัฒนะนะครับผู้ใดกินได้ซุมื้อก็ อายุยืนนะครับให้กินเฉพาะตอนเช้าเด้อพี่น้องก่อนกินข้าวเนาะเราลงว่าจะสาธิตให้เบิ่งเด้อครับบ่
ลางคนเพิ่นก็สิกินกับน้ำผึ้งบ่
ผู้ลางคนก็สิกินกับน้ำผึ้งผู้ลางคนอาจจะหั่น หั่นประมาณขอส่ำนี้ล่ะพี่น้องหั่นนั้นแต่นี่ลงออดบ่หั่น ลงว่าสิกินเลยเนาะพี่น้องเนาะมาครับมาเบิ่ง
อุ้ย
อืมพี่น้องครับ อืม อืมอืมก็อืม
เอามีดตัดบ่
รสชาติมันก็ออกทุกคนพี่น้องอืม
ขมแห้งบ่ลุงออด แต่ผู้กินประจำก็สิขมก็สิธรรมดานะจ๊ะพี่น้อง ว่าเพิ่นกินประจำอะนะค่ะ
ครับ
แต่ผู้คันบ่เคยกินเลยก็สิขมแห้งอยู่แล้วแม่นบ่ขมอยู่เนาะนะ
เอาจากกลมแห้งเนี่ย
ขนาดกินก็ยังสิขมอยู่ แต่ว่าไผกินได้ก็ดีเด้ค่ะ
อืมอืมพี่น้องอืมครับ
เลือดลมก็สิดีนะคะพี่น้อง
อืม ครับอืม ครับครับนี่บ่ขมเหรอ
ขมแห้งบ่
อืมบ่บ่ขมพี่น้องแต่ว่ากินประจำก็บ่ขมพี่น้องโอเคชิน
เพราะว่าเพิ่นกินประจำเพิ่นก็สิธรรมดา ก็สิธรรมดา
ธรรมดาไปแต่ผู้บ่เคยกินอาจจะขมพี่น้อง
ให้กินกับน้ำผึ้งเนาะเนาะน้ำผึ้งแท้
แต่ผู้บ่ไอ้ แต่ผู้บ่ไอ้นั่นน่ะคืออ่าแนะนำว่าให้กินกับน้ำผึ้งนะครับถ้าผู้บ่ไอ้นั่นแต่ผมบ่กินเพราะว่ามันบ่ขมเพราะกินซุมื้อ อืม อืมครับแซ่บ อืม
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ป้าจูกับลุงออดช่อง Paw Gin Channel นี่เด้อจ้าพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับพี่น้องในช่อง Paw Gin Channel นะครับมื้อนี้ก็สิ ขอลาพี่ลาน้องไปแล้วเด้อครับสวัสดีครับ